เฮ้ยจากไรครับอยู่แถวนี้แหละหาดีเจอแน่ ไอ้เรื่องบนหาดิบนหาดิบนหาพี่เปลี่ยนสภาพด้วย
แฟนเร็ว
มันอยู่แถวนี้แหละ บนหาหน่อยบนหาหน่อยพี่เปลี่ยนสภาพขับรอเลยเร็วขับรอเลย
ได้ได้ได้
ส่งชี้มา โดนแน่สัตว์ เต็มเครื่อง
แล้วเจอแล้ว
วิ่งมาทำไมเดี๋ยวโจรเอ้ย โจร
โอ้ยเย็นแม่เอ้ย วิเชี่ย
ตำรวจช่วยด้วย จับโจรจับโจรจับมันจับมันคุณตำรวจเร็วมันทำร้ายผม จับมันจับมันผมส่งจี
อุ้ยมายิงผมทำไมครับเนี่ยมายิงผมทำไมอ่ะ ไม่แล้วมายิงผมทำไมครับเนี่ย
เอาจับดีเร็วดิ
ไม่แล้วมายิงผมทำไมอ่ะมายิงผมทำไมเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ล็อกมือเลยคุณตำรวจ
อะไรครับเนี่ย
ไม่แล้วคือมายิงผมทำไมครับเนี่ยผมโดนยิงเนี่ย อยู่ดีก็มายิงผมเนี่ย
ครับมีอะไรครับเนี่ย
เอออยู่ดีก็มายิงผมผมงงมากเลย
คุณตำรวจดูดิมันแต่งตัวมาจะทำร้ายร่างกายผมมาดู
ไม่เขาอยู่ดีก็มายิงผมผมงงมากเลยอะไรเนี่ย
ตัวมา
บอกการเป็นโจร
ไม่แต่ผมโดนยิงเนี่ยนะ
พี่
เออผมโดนยิงเนี่ยนะมันมันไม่ make sense หรือเปล่า
ที่ผมล้มอยู่กลางถนนนะ
หลักฐานคาตาเอาเถอะ
เออแล้วก็ต้องเห็นไหมผมผมมาโดนยิงเนี่ยคุณเห็นชัดเลย
คาสายตาเลยยิงคนอื่นเนี่ย
เออไปยิงผมทำไมเนี่ย
ไม่รู้เราเห็นใครยิงก่อนนะครับ
เออคุณเห็นใครยิงอะเขายิงผมก่อนเนี่ย
ผมล้มอยู่กลางถนนถูกไหม
ไม่ใครยิงใครยิงก่อน
สะดุดหรือเปล่าครับสะดุดหรือเปล่าสะดุดป้ายหรือเปล่าเนี่ย
ผมผมเห็นคุณยิงเมื่อกี้
เออ
ยังไงเนี่ย
พูดดีๆเมื่อกี้ผมล้มอยู่กลางถนน
ก็พูดดีๆพี่หาว่าตำรวจ
ถ้าคุณอยู่กลางคุณล้มอยู่กลางถนนคุณจะยิงผมได้ยังไง
ถ้าถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ผมมาถึงอะครับ
เออ
คุณยิง
เออ
ถ้าผม
สวย
เป็นคนไล่กระทืบมันอ่ะผมก็ต้องเป็นคนวิ่งใส่มันถูกไหม
แต่คุณเอาปืนยิงผม ไม่คุณเอาปืนยิงผมครับ
แล้วผมส่งจีให้ตำรวจด้วยเนี่ย
ไม่ตำรวจเห็นยิงว่าถามตำรวจครับตำรวจเขาไม่โกหกโกหก
เออ
พี่ตำรวจไม่ดำถามตำรวจดู
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับพี่ปอขาวบอกดำเลยครับ
เออคือเขา
เขามายิงผมเนี่ยครับจะมากระทืบผมอะมาแค้นเนี่ย
เขาเขาอาจจะ
ผมว่าผมว่าจอดรถอย่าขวางทางดีกว่าครับผมว่าจอดรถเข้าข้างทางก่อน
เข้าข้างทาง
จอดข้างทางจอดรถเข้าข้างทางก่อนดีกว่า
นะครับนะครับครับ ไม่แล้วผมก็กลัวด้วยแล้วมาตามทำร้ายผมอ่ะเมื่อกี้มายิงผมเลยอ่ะผมงงมากเลยแค้นอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้
เอเลี่ยนเห็นเหตุการณ์ไหมน้อง
ใช่ตั้งแต่ในคุกแล้วบอกจะทำร้ายเดี๋ยวออกไปด้านนอกเดี๋ยวมึงเจอกู
ใช่ใช่
มันไล่ไล่ยิงผมน่าจะทำร้ายผมมันปลอมตัวมาด้วยใส่หน้ากากด้วยเดี๋ยวผมเอารูปให้ดู
ไม่พี่มันไม่ได้ทำร้ายหรือเปล่าพี่มีรูปทำร้ายเหรอ
เบอร์เจ็ดหกหนึ่งสองเจ็ดครับ
อ่าเบบี้อยู่เบบี้อยู่
ไอ้ยส่งให้พี่บี้ดีกว่าพี่บี้ดูก็ได้
อ่าหกหกสองศูนย์ศูนย์จ้ะ
คุยดูครับตำรวจเห็นเหตุการณ์อยู่แล้วผมขอฟัง
อ่ะบัตรเกิดอะไร
เออเนี่ยมันสายมันสายตามหรอเขาโกหกไม่ได้อยู่แล้ววะเนี่ย
จะแย้งตำรวจทุกเรื่องเลยผิดทุก
พี่นะพี่นะพี่นะ
ผมโดนทำร้ายร่างกาย
ใครมาถึงก่อน
ผมเลยส่งจีให้ตำรวจ
มามาก่อนมาก่อนมาก่อนก่อนไปมาก่อนขอใส่
ผมผมมาถึงอ่ะแล้วผมตะโกนบอกคุณตำรวจช่วยด้วย คุณตำรวจไม่ได้ยินหรอ
แต่ผมแต่ผมโดนยิงอะนะคนคนเอาปืนยิงผมแต่บอกผมช่วยด้วยนะ
อีกฝั่งเขาถืออาวุธไหม
ตอนตอนคุณตำรวจ
ไม่ได้ถือครับผมไม่ได้ถือ
ล้มอยู่ตรงนู้น
ถ้าผมโดนเขายิงผมจะถือไงผมไม่ได้มีอาวุธเลย
ถามเราพี่เราเราเห็น
เอออ่ะเดี๋ยวกู
ไม่ได้ถือ
ใช่ครับเพราะผมโดนยิงครับผมวิ่งมา
คือ
มันใส่หน้ากากด้วยครับมันใส่หน้ากาก
เลื่อนเลื่อนมึงบอกดิ
มาถึงมาถึง
เขาไม่มีรูปอ่ะมึงบอกดิเขามึงเห็นมึงเห็นพี่แบร์วิ่งไปแล้วสะดุดฟุตบาทตรงนั้นน่ะล้ม
ผมยิงแล้วผมบอกให้จับเลยเพราะมันจะทำร้ายผมแรกผมล้มอยู่
ใครก็พูดได้
แต่ตอนที่ผมโดนยิงเนี่ยนะ คุณมันโกหกกันชัด
มีหลักฐานอีกไหม
เออมีหลักฐานไหมคุณโกหกมากเลยเนี่ย
เห็นพี่เขาเห็นมึงถือปืน
ใช่
ถ้าตามเหตุการณ์ที่ผมเห็นคือ
ใช่
ผมยิงเพื่อให้คุณตำรวจจับไง
ไม่ไม่ไม่
โคตรปลอม
เอาอย่างนี้
แล้วใส่หน้ากากทำไม
มาถึง
ไม่แล้วแล้วคุณมี
ผมส่งจีให้ไหม
ก่อน
มีมีมีรูป
ก่อนที่เขา
ขอดูขอดูเพื่อนหน่อย
ผมผมมีแต่ว่ามันถ่ายไม่ติดเขาว่าผมล้มแล้วแบบหน้ามันแดงอ่ะ
โกหกที่หมายมุกโคตรเด็กเลย
ที่จะถ่ายติดคนอื่นน่ะถ่ายติดเนี่ยเขาเขาถ่ายติดเนี่ยเขาช่วยกันยิงผมเนี่ยทำงานกันเป็นทีมตำรวจ
ทำไม พี่
เออขอดู
สกอตเนี่ยกับโทนี่เนี่ยวิ่งตามไล่ยิงผมเนี่ย
วิ่งตามพี่
อ่าได้คือพี่เอาผมด้วยใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่
ไปส่งพี่แท้พี่จะวิ่งกลับบ้านพี่นะโคตรไกลถามจริง
คนบ้าอะไรวะส่งจีให้ตำรวจมาจับตัวเอง
ส่งส่งรูปมาที่เบอร์เจ็ดหกหนึ่งสองเจ็ดหน่อยได้ไหม
รูปผมถ่ายไปมันไม่ไม่เห็นนะมันเห็นไม่ชัดอะผมล้มอยู่
เฮียไม่ได้แต่ผมชุดคนละชุดว่ะขอดู
พี่ตำรวจเขา
ไม่ได้ผมชุดคนละชุดครับ
ตำรวจ
ชุดเป็นคนละชุดไม่ได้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 
จะทำร้ายผมจริงไหม
ใส่หน้ากากไหม
ทะเลว่าไงทะเลว่าไง
คือผมผมผมเห็นใส่หน้ากากครับ แต่ว่าผมเห็น
เอ่อแล้วใครใส่
แต่งแต่งตัวอย่างนี้ไหมแต่งตัวอย่างนี้ไหม
นี่นี่คนนี้เลยเนี่ย
ใช่ไม่ไม่ไม่ผมผมนี่แหละผมนี่แหละครับเพราะว่าผมอะวิ่งวิ่งมาแล้วเขาก็ยิงผมแล้วผมก็เอ้าอะไรวะเนี่ย
แล้วแล้วพี่เฉินใส่หน้ากาก
วิ่งมาทำไม
ไม่เอา
ไม่ไม่
ผมผมใส่หน้ากากอยู่แลนด์ผมไม่ได้เหรอ
มีรูป
มันก็แลนแลนเขียวหรือเปล่าผมจะไปไหนอะผมก็ใส่
หน้ากาก
ไม่พี่ต้องบอกว่าตอนเปลี่ยนชุดหน้ากากมันติดอยู่แล้ว
เออแล้วผมก็มาเปลี่ยนชุดเล่นกับน้องเนี่ยมันจะไปเดินเล่นกันมันก็มันก็มาเอง
ทรงนี้ไม่ได้เหรอครับบอกได้เป็นแรปเปอร์เขา
ใช่ครับ
ไม่ชุดชุดนี้คุณคุณนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ทำไมครับ
คุณคุณนะเนี่ย
อะไรคือไงไอ้แบรี่มึงจะไปทำงานดิมึงมึงแค้นอะไรกูวะเพื่อน
ใส่ชุดนี้อยู่อยู่ที่บ้านเลย
เอาเหตุการณ์ตำรวจเถอะพี่
เอาเหตุการณ์ตำรวจสิเออไปพูดอะไรนะ
พี่แบรี่มีรูปภาพหลักฐานหรือไม่
โอ้มันมันถ่ายถ่ายไม่ติดครับ
อีกแล้วแล้วมายิงมายิงกูแล้วถึงเวลาบอกไอ้นี่ว่ากูจะโดนทำร้ายมึงโคตรเด็กเลย
ครับ
เช็คล็อกตัวพี่แบรี่ไปสอนอเลยฝั่งนี้เขามีรูปภาพหลักฐาน
ใช่เพราะว่า
เออ
เออ
คือภาพที่ตำรวจมาเห็น
ตำรวจเห็นยิงคือยิงครับ
ใช่ครับ
ตัวไปสอนอคืออะไร ผมมี
ครับ
ภาพหลักฐานผมมีผมมีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีไหม
ผมมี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 ผมโดนยิงเหมือนกันอ่ะเบอร์อะไรเบอร์อะไรคุณตำรวจ
หกหกสอง
จะมาล้อมมั่วตัวแบบนี้ไม่ได้
โอเคอ่ามามามา
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
หกหกสองร้อย
ผมละงง
แล้วใครไปใส่ผมอะไรอีก
ผมเดินมาเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ผมคือคือ
ใช่ครับ
เขายิงครับผมเห็นเขายิงครับ
พี่หลงพี่หลงโดน
ผมก็งงเหมือนกัน
กดจีจีแดงมาพี่
พี่ส่งลงรูปห้องหลักฐานให้ผมด้วยนะพี่พี่
ไปหาไปหลงดิ
ปิ้งปิ้งเมื่อกี้พี่เบบี้เขาบอกหกหกสองร้อยบนล่าง
ถ้าตลกมากก็กลับไปสอนอกัน
เฮีย
นั่น
เดือดว่ะ
จริงจังซะด้วย
เฮียโคตรตึงพี่โคตร
โดนซะด้วยจะโดนด่าไหมเนี่ยเรา
พี่ดูรูปดิดูรูปดิพี่ดูรูปดิ
ไหนไหนไหน
ผมส่งไว้ไอ้เล่มเบอร์อะไร
พี่
มันอ้าวคุณตำรวจมันมัน
พี่
เจ็ดตองหกแล้วก็เก้า
แค่เนี้ยมันโดนยิงล้มมันหันไปมองไม่ได้แล้วอ่ะมันก็ได้แค่ผมไปยิงตัวเองมั้ง
ถ้ารูปพี่ใช้ใช้ยืนยันตัวตน
ไม่แล้วคือเอาเอางี้ก็ได้ครับเนี่ยเนี่ยคุณคุณตำรวจมามาดูตอนเวลาผมเปลี่ยนชุดก็ได้ครับพอเปลี่ยนชุดปุ๊บหน้ากากมันขึ้นเองผมจะทำไงอ่ะผมผมไม่ได้ไม่ได้จะใส่อ่ะ
ตัวนั้นเข้าใจครับ
ใช่
ไอ้ผมว่าเราแยกย้ายกันดีกว่าประเทศจะรีแล้ว
ไม่ได้
คือรู้ดิคือเราไม่หนีคือเราหนี
หนีหรือเปล่าหนีหรือเปล่า
เราหนีเราจะหนี
พี่เฉินมีรูปหลักฐานอะไรไหมครับที่ว่าตัวเองโดนทำร้ายจริง
ครับ ไม่ผมโหเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีคนตำรวจเห็นนะครับผมผมโดนยิงเพราะว่าผมก็ตะโกนบอกตำรวจว่าช่วยด้วย
ครับอันนี้มันเสียเวลาผมมากแล้วครับเนี่ย
คือตำรวจเห็นเลยครับอันนี้ตำรวจเห็นเลย
ประเทศจะรีครับ
ถามถามตำรวจได้เลยครับ
ยังนะครับยังนะ
ชื่อครับ
ไอ้ถามตำรวจได้เลยครับว่าผมว่าเขาเห็นจริงๆว่าผมโดนครับเพราะว่าผมผมไม่ได้ถืออาวุธด้วย
คดีที่พี่ลงไหม
อ่า
อันนั้นคือของ
แต่ผมโดนยิงเหมือนกันครับคุณตำรวจ
พี่สกอตนะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งรูปของพี่แบรี่ให้ดู
คือผมอ่ะผมอ่ะผมมาจากแลนเขียว
แล้วผมกำลังส่งจีให้คุณตำรวจเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันคือในซอกนี้เลยวิ่งไปดูสถานที่ได้เลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคือผมมาเดินตามฟุตบาททาง
ให้ดูรูปพี่แบรี่
ปกติเลยครับแล้วจะมาเปลี่ยนชุดตรงนี้ครับ
เนี่ยคุณคิดดูปกติเขามีรถใช่ไหมเขาก็จะขับรถไปเปลี่ยนใครเขาจะเดินอ้อม
น้องน้องเอารถไปทำงานครับ
รวยๆทั้งนั้นแก๊งเนี้ย
ไม่บางทีเราก็ออกกำลังกายกันบ้าง
อันนี้อันนี้อันนี้พี่เฉินเอาเอาผิดไหมครับ
มันมันไม่คือต้องถามเขาก่อนว่าเขาว่าทำทำแบบนี้กับผมทำไมครับผมอยากรู้ตรงนี้ก่อน
มึงทำแบบนี้กับกูทำไม
กันดิพี่คุยเจจา
ใช่ไม่ไม่ต้องให้คุณกรณี
เออเจจาก่อนไหมล่ะเอามาเจจามาเนี่ยจะให้ทำแบบนี้ทำไมมึงทำแบบนี้กับกูแบบนี้ทำไมเพื่อน
เพื่อนเอางี้เพื่อนประเทศจะรีแล้ว
มันขึ้นอะไรแปลไป
เดี๋ยว
ให้คุยสองคน
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เราค่อยมาว่ากันนะ
ไม่มันขึ้นอะไรแปลไปขึ้นอะไรแปลหนีไปเลยขึ้นอะไรแปลไปเลย
ไม่เอาขึ้นไปกูก็โดนดิเดี๋ยวก็โดนขโมยรถอีก
ไม่โดนไอ้ควายขึ้นไปดิไอ้โง่มึงตอนนี้มึงอะโดนกูจะเอาผิดมึงไอ้ควายมึงโดนจับตายสัตว์เฮียเขาหายิงกู
ประเทศจะรีแล้วไอ้เหี้ยกูโดนไปแสน
ขึ้นรถไปก็ขึ้นรถหนีไปขึ้นรถไป
แล้วถ้าไม่รอดอ่ะ
ไม่รอดกับมึงควายมึงขับเกมเองให้กูทำไงอะมึงขับไม่รอดดิเฮีย
มันเยอะมึงเห็นตอนกูอุ้มมึง
มึงก็ขับไปดิไอ้เฮียให้ขับรถหนีไอ้ควายมันอุ้มเค้กกับมันไม่อุ้มมึงโง่เปล่าวะคนละคดี
เออ
ตำรวจครับมันเนี่ยแล้วยังไงดีครับเนี่ยเพราะว่าผมไม่รู้จะยังไงดีอ่ะคือผมให้เนี่ยเขาไม่ยอมบอกว่าทำผมทำไมอ่ะ
พี่เฉินเลยครับ
อยู่ใช่อยู่ที่พี่เฉินแล้วครับตอนนี้
สรุปทำทำไมเนี่ยแบรี่คุณทำผมทำไมเนี่ย
ถ้าทำถ้าถามรูปเรื่องรูปภาพหลักฐานอะคือเอาจริงๆตอนเนี้ยพี่แบรี่โดนละ
ใช่ครับ
อันนี้เอาเป็น
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยโดน
เอาเป็นเราเราคุยกันก่อนไหม
อ่า
เออเอาไงเนี่ย
เอาเป็นว่าผมผมขอโทษแล้วกันครับ
เราลองคุยกันก่อน
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เฟก
ไม่ไม่ต้องต้องคุยกันก่อน
แต่เขาก็ทำผมเหมือนกันครับ
ขอโทษไม่จริง
โอ้ขอโทษไม่จริงใจเลยอ่ะเอออย่างนี้อย่างนี้ดำเนินคดีก็ได้ครับเขาขอโทษไม่จริงใจเลยครับ มันจับเลยดีกว่าครับ
สรุปจับเลยเนาะ
เขาไม่จริงใจอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณตำรวจเอาเอาเฮ้ยเอา
เฮ้ย
เอาเฮ้ยคือเราดิเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
แปดดิตามไปแปดดิ
ตามตามไปแปดตามไปแปดตามไปแปด
ไม่ไม่ไม่ลงไปลงไหล
ตามไปแปด
พี่พี่พี่พูดใหม่
ไอแปด
ว่าอะไรนะ
ไอแปดครับไอแปดครับไอแปดไอแปด
พี่ไปไปเอาฟรีแปดดีกว่าตามไปแปดอ่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไปไปเปลี่ยนรถก่อนไม่ไหว
จับด้วย
จากจากจากคดีเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
ยาว
รับจ้างติดคุกจ้าง
รับจ้างเข้าคุก
พี่เฉิน
ครับครับผม
โอเค
แจ้งความได้ไหมครับอันนี้
พี่เฉินจะเอาเรื่องไหม
อยากเอาเรื่องครับเอาเรื่องครับฝากด้วยครับคุณตำรวจเอาเรื่องครับ
ที่สอน
ไม่ขโมยรถด้วยอ่ะ
ต้องไปแจ้งที่สอนอเลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปสอนอเลยเดี๋ยวไปเลยครับเดี๋ยวไปเลยครับผม
เอารถติดรถติดบ้างรถติด
ไอเอาโคดาพี่ไปไหนอ่ะข้างใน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 
กลายเป็นเรื่องใหญ่
แม่งเอ้ย
กลายกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ไม่ไอไอโทนี่ไอโทนี่มันบอกพี่ไอพี่บอกมันไม่ให้ขึ้นรถไอแปดนี้ไปเลยพี่ก็ไปบอกมันมันบอกว่าเฮียกูโดนจับเพิ่มหรอกไม่มันก็บอกว่าเฮียตำรวจไล่กูตั้งเยอะพี่ก็บอกว่ามึงไปเลยไอเฮียไม่ใช่คดีอุ้มมึงเอาไปเลยมันบอกเออว่ะ
ไม่ใช่ถ้าเขายังเชื่อคนง่ายแบบนี้เขาโดนจับทุกวันอ่ะ
ไม่เอเลี่ยนพี่บอกให้เลยมันอะแค้นเราที่เราเอามาติดโทรแบ็คไปมันจะเอาคืนไอ้เฮียก็อย่างเฮียเลย
เขาทำเราคืน
มันจะเอาเราคืนเออมันจะเอาเราคืนได้เลยมันบอกถ้าพี่พยายามมานะมันจะเอาเราคืนบอกมันบอกไอ้เหี้ยมันบอกกูโดนเป็นแสนแล้วมึงยังไม่พอใจอีกเหรอ
เบอร์เขาแจ้งความครับ
ครับ
จะขโมยรถไอแปด
ข้างในเลยครับ
ต่อหน้า
ครับแจ้งแจ้งความด้วยครับ
คุยตรงนี้ได้คุยตรงนี้
โดนตำเอาได้ครับขอบคุณครับ
ตรงนี้ครับคุยเลยครับ
คือเหตุการณ์ตอนที่คุณตำรวจเห็นเลยครับคือผมอ่ะโดนปืนยิงแล้วผมคิดว่าถ้าตำรวจมาช้ากว่านี้ผมโดนทำร้ายแน่นอน
ไอโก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 
อ่า
โกออกหมายเรียกให้พี่หน่อย
โอเค
ก็คือไอ้การโชคทรัพย์แล้วก็ใช้อาวุธปืนแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
งานยาวอันนี้
ครับฝากด้วยครับคุณตำรวจ
แล้วไอ้ที่เมื่อกี้เขาขโมยรถหนีตอนนั้นขโมยรถน้องผมไปด้วยทำไงครับอันนี้
การโชคได้ไงการโชค
อ๋อกระโชกโอเคครับโอเคขอบคุณครับ
กระโชก
อ๋อจะอยู่ในการโชกโอเคครับ
อุ้ยอันนี้คือประกาศขึ้นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่จ้ะ
โอ้โห
ผมฝาก
ต้องมอบตัว
ด้วยนะครับ
โจร
โจรเลยอ่ะเต็มระบบเลยอ่ะ
โจร
อะไรนะโก
เมื่อกี้ผมจะลงไปเอาข้าวอ่ะพี่เมื่อกี้เขาลงปุ๊บเขาขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยโคตรฮาชิบหายฮาสัตว์อะฮาฮาชิบหาย
หาตรงให้ทำอะไรก็ทำเลยหาย
ปั่นจิตชิบหายเลยเหี้ยดิ
เขาโดนมาทั้งเดือนแล้วมั้งเนี่ย
แม่งจะขึ้นบิลบอร์ดอยู่แล้วไอ้เหี้ยการติดคุกพี่พี่แบร์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาจะรักการติดคุกเหี้ยขนาดนี้วะนี่ที่ชอบทำอะไรผิดกฎหมายนะทะเลชิบหายเลย
เขาเรียกนี่เขาเรียกผู้ใหญ่ผู้ชายพี่
ไม่ชอบทำอะไรผิดกฎหมาย เหี้ยโรคจิต
เขาแทบนี่จะเป็นแบบบุคคลที่แบบติด supermax บ่อยที่สุด
ใช่ครับเพราะเขาเออเขาทำอะไรแปลกประหลาดมาก
โกประกาศในดีซีด้วยนะ
เมื่อกี้ผมแจ้งผิด
ช่วยทำเป็นแบบบิลบอร์ดขึ้นหน้าสอนอให้ด้วย
เออได้ไหมครับแบบว่านักโทษดีเด่นอะ
เราปัดกระแสเลยเราปัดกระแสเลยตอนประกาศหมายจับอะ
เห็นเห็นในทวิตไหมนั่นแหละชื่อนั่นแหละ
เขาด่าครับเขาด่าตำรวจด้วย
เขาด่าคุณตำรวจด้วยครับว่าไอ้พวกเหี้ยเขาบอกเงี้ย
พี่พี่พี่ผมว่าพี่แบร์
ผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานได้ครับเขาอย่างไอ้พวกเหี้ย
ที่ที่ด่าพวกเหี้ยพี่
มาบอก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 มาโดนจับโลกจิตชิบหายโพสต์ด่าตำรวจ
เขาด่าตำรวจทำไมวะตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ปะวะ
โดนประมาทอีก
โอ้ยมึงจะพาไปไหนเนี่ย
เอ้ยโคตรจูนเลยพี่แบร์
นี่มันจะไปไหนวะ
อ่าแล้วทวิตใครนี่
ชาลีไงชาลีกับน่าจะคนคุยใหม่
โอ้ยเย้ย แล้วมันถามมันติดคุกแล้วมันติดคุกมันแหกก็ไม่ได้
โดนหมายจับเนี่ยหนัก
ไม่มันบอกมันบอกว่าพวกมึงด่าคุกกูจะแหกออกยังไง
จะเรียกน้องๆมาช่วยก็ไม่ได้
ปั่นจิตชิบหายเลยไอ้เหี้ยโอ้ย มาหลามาตามหาพี่ปัญญาไปมารอมารอตามลูกพี่มาช่วยอยู่เออรอคืน
พี่ยามีปืนมาตั้งอย่างวันหนึ่งหนึ่งพอดี
ตำรวจครับมีประกาศจับไหมครับเนี่ยเนี่ยผมอยากรู้ว่านักโทษเขาจะมามอบไหมครับ
ผมจะได้รถคืนก่อนดีไหมครับนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีจะมีหมายหมายเรียก
อ๋อโอเคครับอ๋อโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวรอรอดูครับ
จะได้รถคืนก่อนดีใช่ไหม
พี่พี่พี่
เออ
อันนี้ไม่ไม่มั่นใจ
ไป
ผมว่าผมว่าพี่แบร์มามามอบใช่ป่ะเราไปปลอมตัวแล้วไปไล่กระทืบแล้วเอาไปแอบป่ะ
ใช่ใช่
ให้โดนหมายจับใหญ่อ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดิเอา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 ดิ
ชั่วโมงอ่ะ
เอาดิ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 
ปลอมตัวแล้วไปไล่กระทืบแล้วเอาไปแอบอ่ะ
เอออย่าให้มันมา
พี่โทร
เออแล้วพี่โทรคุยคุยคุย
พี่เจอบอกว่าเอารถคืนมาเดี๋ยวกูไปคุยกับตำรวจให้แล้ว
เออเออ เออไปปั๊มตัวนี้ปั๊มตัวไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ก็ ผมเราผมฝากด้วย
โอเคครับ
ฮัลโหล
โทรมาทำไม
มีอะไรเดี๋ยวมีอะไรเรียกครับ
ฮัลโหลมึงมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้บอก
ไม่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 มึงมึงมึงเอาไอ้แปดคืนมากูคุยเขาได้แล้วมึงเอาไอ้แปดคืนมามึงเอาไอ้แปดคืนมาเดี๋ยวกูคุยให้
ประกาศหมายจับเมื่อกี้
เขาประกาศไอ้นี่กูบอกว่ามึงเอาไอ้แปดมาไอ้โง่มึงอยู่ไหนเอาไอ้แปดมา
เจอเอาตำรวจมาเดี๋ยวเอาแบบมาเดี๋ยวคุยให้
เข้าใจไหม
ไม่บอกไม่บอก
ไม่มึงอยากจะรอดหรือมึงอยากติดคุกไอ้โง่เขาประกาศหมายหมายจับมึงหนักนะ
เออให้แม่งประกาศไปว่ะหากู
ยี่สิบกว่าชั่วโมงอ่ะนะยี่สิบกว่าชั่วโมงอ่ะนะมึงต้องรายงานตัวตลอดนะ
เออกูรายงานตัวได้
ไอ้ควายแล้วมึงจะเล่นกันสองสองกูยังไงมึงโง่เปล่า
ปัญญาก็ยังไม่มาเลย
ไอ้ควายพวกนี้นะก็มามึงโง่เปล่าวะฮะเหี้ยปวก
พี่ปัญญาก็ไม่มาอยู่ดี
ก็ถึงบอกว่าจากจะไม่โดนมึงทำให้โดนทำไมมึงควายเปล่าวะ
มึงอะทำทำไมอีเหี้ยไม่ใช่กูทำทำไม
ก็มึงขับไอ้แปดออกไปอะไอ้เหี้ยมึงโชว์ซิ่งอะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ยโดนอีกแล้วเนี่ยที่ตำรวจแม่งก็เข้าข้างแต่มึง
ไม่ได้เข้าข้างกูเขาว่ากันตามหลักฐาน
เท่าไหร่
ซื้อเหี้ยอะไรเขาขับมาตอนที่มึงเอารถเอาปืนยิงกูไม่เขาว่าไงไม่กูพูดเหี้ยอะไรอ่ะกูถามอ่ะถูกไหม
กูนี่แม่งใช้เหี้ยไม่ได้สักอย่าง
ก็มึงโง่อะมึงขับเออมึงไม่ดูหลักฐานเหี้ยอะไรมึงควายอ่ะมึงดูหลักฐานดิไอ้โง่ถ้ามึงดูหลักฐานมันก็รอดแล้วไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนไม่
จะถล่มสอนอแม่ง
ไม่มึงอยู่ไหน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 
ไม่บอก
เอาไอ้แปดมาคืนมันจะได้รอดโง่ไอ้ควาย
เออเดี๋ยวกูค่อยให้ค่าพาว
ผมได้อยู่ไหน
ไม่กูไม่ได้เอาค่าพาวแต่หมายถึงว่ามึงจะไม่ได้ติดคุก
ไม่ไอแปดไปคืนกูก็ติดคุกอยู่ดี
ไม่ใช่มึงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพวกกูไปเอาไอแปดเข้าใจไหมมึงจะได้รอดไอ้โง่เดี๋ยวกูจะกลับมาบอกเขาว่าไม่ได้แจ้งความเรื่องไอแปดมึงควายปะวะ
อ่าเดี๋ยวกูไอแปดไปคืน
ไม่ใช่มึงอยู่ไหนกูไปหามึงจะควายจะไปเอามึงมาอะไรงี้เอางี้เอางี้มึงมาหากูอะไรเขียวเอามึงขับมาดูว่ามันมีตำรวจไหมเนี่ยเอามึงดูเดี๋ยวมึงจะกำลังจะโดนแล้วเนี่ยมึงกำลังจะโดนแล้วมึงกำลังจะโดนแล้วเห็นปะมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้ควายเดี๋ยวว่ามึงจะโดนจับวะเนี่ยไอ้โง่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหามึงแลนเขียวเดี๋ยวกูไปหามึงแลนเขียว
มึงควายปะวะไอ้เหี้ยแบรี่เหี้ยปวกมึงขับมาดูรอบๆก็ได้ว่ามีตำรวจไหมไอ้ควายเหี้ยโง่ขอให้แม่ติดคุกโง่นักอยู่ไหนเนี่ยเร็ว
เฮ้ยกูกลับไม่ได้แล้วทีเนี้ย
ก็บอกให้ไปหาไหมกูจะไปทำเหี้ยอะไรมึงมึงโง่เปล่าวะ
อ่าเดี๋ยวส่งจีให้
โอจีมาสิควายโดน จีดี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 
มันต้องรอสิบห้านาทีก่อนปะให้เขาออกหมายเรียก
ไปกระทืบไปก่อนเลย
ล็อกรถไปนี่
ชื่อไว้ก่อนล็อกรถไปแล้ว
เอารถไปแล้วมันขึ้นรถไม่ได้
เขาลงรถแล้วเหรอ
น่าจะน่าจะ
ผมว่าเขาต้องส่งจีอีกปะ
ไม่แน่ใจ ไม่หรอก
เขาส่งจีตำรวจไม่ได้
ส่งจีตำรวจไม่ได้ส่งไปก็โดน
ต้องรีบกระทืบเขานะพี่ลองหน้าเก่าเลย
เออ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  พี่อยู่เฉยเลย
โอเคพี่ยิงพี่ยิงโอเคพี่ยิง
เออ เหี้ยกูหาวะฮัลโหลไอ้แบร์โทนี่มันล็อกรถไปนะ มึงอย่าลงรถนะลงรถโทนี่มันล็อกไปนะ
แล้วไม่ทันแล้ว
มึงลงไปแล้วเหรอเอาแล้วมึงเอารถแล้วมึงเอารถมาคืนยังไงอะ
เอามันติดซอกเนี่ย
รถมันติดซอกมึงควายเปล่าวะไอ้เหี้ยขับยังไงให้มันติดซอกวะมึงโง่หรือมึงโง่วะกูถามจริง ไหนซอกไหน
เหี้ย
เชี่ยแบรี่มึงควายได้ใจกูจริงๆวะมึงควายแบบควายเลยอะมึงขับเข้ามาติดได้ไงวะ แล้วมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน ฮัลโหลไอ้แบร์ ไอ้แบร์ มันไม่อยู่บนรถมันลงรถไปแล้วมึงโง่ อยู่แถวนี้แหละมันกลัวเราจัด
มันกลัว
โรคจิตปะวะ ฮัลโหลแล้วมึงอยู่ไหนไอ้ควาย ฮัลโหล
มึงก็หากูให้เจอดิโง่กูไม่ไปกูไม่บอกมึงหรอก
ไม่มึงฟังกูนะมึงกำลังจะโดนตำรวจจับไอ้ควายเหี้ยโง่
กูก็โดนจับอยู่ดีมันบอกให้มึง
ไม่โดนมันบอกให้มึงมึงฟังกูมึงเป็นผู้ต้องสงสัย
จับจริงนะมึงก็แค่ไปบอกเขาว่ากูเอารถมาคืนแล้วแค่นั้นมันก็จบ
ไม่ใช่มันต้องมึงต้องไปสอนอไอ้โง่ ถ้ามึงบริสุทธิ์มึงต้องไปสอนอ
ไม่ใช่กูไปสอนอ
มึงต้องไปสอนอมึงมันมึงเป็นผู้ต้องสงสัยควาย
ถ้าไม่ไปในสิบห้าทีก็คือโจรเลย
ถ้ามึงไม่ไปสิบห้าจริงมึงจะเป็นโจรมึงโง่ป่าวะ
อีกเอออีกสิบห้านาทีประเทศลีพอดี
เอ้ามึงก็มึงก็โดนจับแล้วเว้ย
ให้แม่งมาจับกูอะ
ขับไงให้ติด
ก็นี่ไงก็มาขึ้นรถก็ไปกับพวกกูก็ขึ้นรถไอ้ควาย
เอาให้ดีนะ
เออไอ้เหี้ยก็บอกมาขึ้นรถไอ้สัตว์มึงโง่ป่าวะ
อ่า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 
ก็เดินออกมาสิตรงรถมึงอะตรงรถไอ้แปดไอ้ควายเหี้ยโง่เหี้ยปวก
นี่เดี๋ยวส่งจีใหม่ให้เดี๋ยวส่งจีใหม่ให้
มึงโง่จริงนี่หว่ากูเชื่อแล้ว เฮียกูลงไปกระทืบแม่งเองไม่ไหวแล้วไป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 วิ่งไปข้างล่างดูแหจีปะ แม่งวิ่งโคตรไกลเลย
ย้ายเขาถ่ายป้ายทะเบียนพออย่างเดียว
เอออยากเขาถ่ายป้ายทะเบียนได้ ลงไปสกรรมแม่งเลย ลงไปสกรรมแม่งเลยไอ้เฮียเนี่ย
อย่างวิ่งจัดอะ
ดูมันหนีดิ ดูมันบ้าปะ
สุดจัดอะ
บ้าอะไรเฮียแบรี่อ่ะ
ข้างแล้ว
เออมันข้างไปแล้ว เฮ้ยออกไม่ได้แล้วเนี้ยติด ไอ้เนี่ย กด X แล้วกด X หมอบกด X หมอบ
อ่าฮะ
ไอ้แบ๊ ฮัลโหล วิ่งหนีมั้งไอ้เหี้ยกลัวจัด
ประตูลงรถ
นี่ไงไปดิ โดนโดนกระทืบไส้ใส่สันดาน ตายไส้เหี้ย อีสันดานหนีไปไหน หนีไปไหน มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน กูถามว่ามึงจะหนีไหมกูถาม
วิอยู่ที่นี่เลยอยู่ที่
กูถามกูถามว่ามึงจะหนีไหม กูถาม
คันหน้าถ่ายถ่ายป้ายทะเบียนหน่อยพี่คันหน้าถ่ายป้ายทะเบียนเราจะไม่ใช้รถคันนี้แล้วพี่
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
เอาวิ่งมาข้างหลังพี่เที่ยวดิอย่าเอาคันนี้มาใช้ ปลอดภัยกว่า
กูถามว่ามึงจะหนีไหมไอ้ควาย เฮ้ยเราตำรวจมาแล้วไหม
ไม่มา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 
สิบห้าทีประเทศรีพอดี
ถ้าได้เก็บจีไว้กดตอนที่เราหยุดไปแล้วเปลี่ยนร้านเสื้อผ้าเลยเราเรียบไปนะโอเค
เออโอเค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 
สภาพเห็นว่า
เออไปเร็วไปเร็ว เร็วเร็วทำเวลาทำเวลามันจะกดจีไปกดจี
ขอบคุณมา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 
ไม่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 เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนร้านเปลี่ยนร้านหลอกมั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 น หลอกมัน
โคตรจูด
เฮ้ยพี่ดูนะ กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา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  พี่เจ้ายี่นี่ไปขังกูอีกไม่ได้กลับบ้านเรา
ไม่ได้เดี๋ยวมันมีจีเบอร์โทรศัพท์เขาแล้วไปอยู่ในบ้านเรา
อ๋อเออว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนรถจบ
เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนรถก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
เออไปชุดเป็นรถจบเลย
บอกไม่รับเคสแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ยแบรี่นี่เป็นคนเลวจริงนะไอ้เหี้ยนี่มันโรคจิตนะ ชีวิตจะอยากปะทะเหี้ยขนาดนั้นวะบ้าเปล่าวะไอ้เหี้ยนี่
จริงพี่
ถูกปะชีวิตชีวิตจะติดปะทะไอ้เหี้ยขนาดนี้วะ ใจนักสู้หลานปู่กุ้ยจู้จริงว่ะมึง ไอ้เอารถคันนี้ไปเก็บดิแล้วชุบมาที่ชุบมาขึ้นมาที่แลนด์เลยมันก็ไม่ทันแล้ว มันก็แดมแล้ว มันก็แดมแล้ว
ต่อให้หมอมารับเขาแม่งก็โดนอยู่ดีอะ
ไม่ได้มันสลบไง
ใช่
มันสลบมันก็มาไม่ทันไง เอาไปชุบที่เอาไปชุบสักที่อ่ะ
เฮแลนด์มินเลยชุบแลนด์มินเลย
ชุบเนี่ย วิ่งใกล้ๆพี่
เฮ้ยแต่ต้องเอารถออกนะเว้ยต้องเอารถออกนะเว้ยเรานั่งรถคันนี้นะเว้ย
แล้วเอ้ยแล้ว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยมานี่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  นี่ขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
ต้องขับไปก่อนพี่ต้องขับไปก่อน
โอเค
อย่าวิ่ง
เฮียแบรี่เนี่ยมันจูนจัดเลยนะเว้ย มันรั่วจัดเลย ที่นี่เป็นคนที่เป็นคนที่น่าโดนแกล้งที่สุดแล้วไอ้เฮียแบรี่อ่ะกูต้องตีจัดอะ
ด้วยด้วยเหรอ
ใช่ใช่ก็มันมันกูต้องตีไงมันจะเอาติดตัวแม็กไงใช่ถ้ามันไม่เอาคืนมันจบไปนานแล้วมันจะเอาคืน
แค้นไง
วิ่งตามมาไม่เอาปืนยิงไม่เอาปืนยิง ก็ไม่เร็ว มันเอาปืนยิงไม่ใช่มันเอาปืนยิงมันเอาปืนยิงไอ้สัตว์ดานเอ้ยบนกับมีจังหวะบนกับกระทืบแม่งหน้าไว้สัตว์ เราแอบดูไกลแอบดูไกลได้ป่ะแอบดูไกลให้มันไม่เห็นให้เห็นหน้าเราอะเห็นแต่รถอะ
พี่เอาไปขวาพี่
เลยนั้นมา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 
เราไม่ต้องทำอะไรเขาก็ได้นี่พี่
แล้วทำอะไรมันปล่อยมันแย่มันโดนประกาศจับมันก็มันก็เกมแล้ว
รถรถรถนะรถนะ
รถใช่
เฮ้ยอย่านั่งให้มันเห็นนะ
รถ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  ประกาศจับแล้วพี่รถอ่ะรถโดนแน่เขาจะถ่ายรูปเราสิ
ประกาศจับแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็ประกาศแล้วพี่ไม่ทันแล้ว เมื่อกี้ทีสิบห้าทีป่ะ
เราก็เก็บแลนด์บินไปเลย
บ้านเลย
สิบห้าทีบ้านเลยพี่ถึงบ้าน
ปล่อยซึม
โคตรกำเลยว่ะ ไอเอเลี่ยนมึงระวังตัวนะถ้าพี่ไม่อยู่มันเอามึงแน่นะมันเป็นพี่ปัญญามันแค้นนะเว้ยมันบอกมันพูดแล้วมันมันจะเอาเราติดทัวร์แม็กนะเว้ย
ผมจะมาพี่ก็มาแล้ว
มันแค้นมันแค้นแผลที่เราเล่นมาติดทัวร์แม็กกับพี่ปัญญา
อีกหลายรอบมากเขาทำทำไมไม่รู้เชื่อคนง่ายชิบหาย
ก็มันทะเลนไง
แต่เลนส์แต่เลนส์ส่งไว้ใช่ไหม
ใช่มันทะเลนไง มีร้องอะทวิตเดือดพี่อะไรวะทวิตเดือดอะไรกัน ไหนวะ อุ้ยอุ้ยเยนโดเช็คเช็ค อย่าไปตอบอย่าไปตอบ